ไปที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อกับกรณีที่มีคนนำคิววัคซีนนะคะไปขายต่อในราคา 500-1,000 บาทด้วยวิธีการที่เขาจะแฮ็กเข้าไปในระบบเครือข่ายโทรศัพท์มือถือนะคะซึ่งล่าสุดทางเจ้าหน้าที่เตรียมขยายผลแล้วหาผู้เกี่ยวข้องค่ะย้ำด้วยนะคะว่าการกระทำในครั้งนี้มีโทษจำคุก 3-10 ปีค่ะ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมระบุว่าแพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิษฐผู้อำนวยการศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อได้รายงานเกิดกรณีทุจริตการจองคิวเพื่อขอเข้ารับวัคซีนโดยมีการแฮ็กระบบของบริษัทเครือข่ายมือถือแห่งหนึ่งเพื่อนำโควต้าวัคซีนไปขายต่อโดยมีการจ่ายค่าหัวนะคะรายละ 500-1,000 บาทแต่เนื่องจากบริษัทมีระบบการตรวจสอบที่เข้มงวดจึงสามารถตรวจสอบพบความผิดปกตินี้ได้ ขณะนี้ได้แจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะคะหากสอบสวนแล้วพบว่ากระทำผิดจริงจะต้องโทษจำคุก 3-10 ปีโดยขณะนี้กำลังสอบถามเพิ่มเติมนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐร่วมรู้เห็นด้วยหรือไม่หากมีจะต้องรับโทษจำคุกตามมาตรา 157 ประมวลกฎหมายอาญาด้วย ส่วนประชาชนที่ซื้อสิทธิ์มารับวัคซีนสามารถนำหลักฐานทั้งการโอนเงินให้ข้อมูลเกี่ยวกับช่องทางทุจริตดังกล่าวโดยยืนยันด้วยนะคะว่าจะไม่มีการดำเนินคดีกับประชาชนและจะกันไว้เป็นพยานรวมถึงไม่มีการตัดสิทธิ์การเข้ารับวัคซีนแต่อย่างใดแต่หากไม่ให้ความร่วมมือก็จะถือเป็นผู้กระทำความผิดตามกฎหมายเช่นเดียวกัน เบื้องต้นพบว่ามีอาสา4คนและยังมีอาสาผู้ต้องสงสัยอีกจำนวน11คนค่ะที่อยู่ระหว่างการสอบสวน นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะความคืบหน้าของการทุจริตจองคิววัคซีน และวันนี้ค่ะ
ซ้ำเติมมาก ซ้ำเติมมากจะบอกว่าซ้ำเติมมากเพราะว่าปัญหาเรื่องของวัคซีนในบ้านเราตอนนี้เนี่ยก็ประสบปัญหาอยู่แล้วนะมาทำแบบนี้อีกเนี่ยโอ้โหถ้าติดตามได้สอบสวนแล้วเสร็จต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะ
ค่ะเพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆคุณผู้ชมคะขยับมาติดตามเรื่องนี้กันสักนิดหนึ่งนะคะวันนี้ตั้งแต่เวลา
ครับ
9 นาฬิกาจะมีการเปิดระบบให้กับประชาชนอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปรวมทั้งผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปและผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรังที่ยังไม่ได้รับวัคซีนสามารถลงทะเบียนผ่าน 4 เครือข่ายมือถือก็จะมีทั้ง AIS True DTAC และ NT ซึ่งจะเปิดให้ฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะก็เปิดให้ลงทะเบียนกัน โดยแต่ละท่านค่ะสามารถไปลงทะเบียนได้ตามเว็บไซต์เครือข่ายมือถือของท่านที่ใช้อยู่และขอเน้นย้ำด้วยนะคะว่าหากท่านไปฉีดวัคซีนก็ต้องมีการรักษาระยะห่างสวมใส่แมส2ชั้นไม่พูดคุยกันหรือว่าถอดแมสระหว่างวันและหากฉีดวัคซีนแล้วค่ะก็ยังต้องมีการรักษามาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดด้วยเช่นกันนะคะวันนี้ 9 โมงเช้านะคะเปิดให้ลงทะเบียนรับวัคซีนแล้วค่ะ
ครับประชาชนทั่วไปนะฮะอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปส่วนผู้สูงอายุ 60 ปีกับผู้ป่วยใน 7 กลุ่มโรคเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องลงทะเบียนเหมือนกันแต่ลงทะเบียนแล้วไม่รวมผู้ติดตามนะฮะผู้ติดตามก็ต้องลงอีกส่วนหนึ่งเหมือน
ค่ะ
ครับ
กันนะครับ
ครับ เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วไปถึงเนี่ยพอจัดคิวจัดอะไรต่างๆ ได้เนี่ยมันก็จะได้ไม่มีปัญหาที่จะเกิดขึ้นหน้างานอีกที
ค่ะ
นะครับ